สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซีบ่าวเฒ่าแล้วก็เอฟซีแม่หมูนะคะ มื้อนี้นะคะ
ว่าจังใด เออ นี่คือเห็นว่าจังใดท่านผู้ชม คือว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีว่าซั่นพี่น้อง
ค่ะ ก็ฝันดีอยู่ค่ะ
จังว่ามาหาบ่าวเฒ่าก็มาตอนค่ำๆ ตอนมืดๆ นี่พี่น้อง
ค่ะ
ฝันดี ฝันดีคักว่าซั่น
ก็ฝันดี ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจังใดเนาะ
แม่นบ่
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่จังใดผีนา
แม่น
มาตั๋วบ่
มาตั๋ว
มาตั๋วบ่พี่น้อง
ค่ะ
ตาแม่หมูเพิ่นก็ฝันแม่นเด้ งวดที่ไอ้ไปเก็บ
ไปเก็บเห็ด
งวด 79 กับ 79 ตรงๆ นะแม่หมูเนาะ
แม่นค่ะ
งวด 90 น่ะ เพิ่นให้ตัวใดก็ 90 กับเขาอยู่เนาะ
เข้า 90
ถ้าตัดเอาที่บ่ แม่หมูฝัน
ฝันว่าบ่าวเฒ่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 905 ค่ะ
งวด 90 แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ ผีนามาตั๋ว ไปสุมแล้วบ่กอไผ่
บ่ละสุมอยู่
เออ
ค่ะ
ถ้าได้สุมบ่
ค่ะ
ต้องไปสุมให้เพิ่นเด้อ
จะไปสุมอยู่เพราะว่าฝนตกรินก็เลยจะไป
บ่รินนี่ มื้อคืนตก มื้อตกแฮงนี่พี่น้อง
ตอนนี้มันกำลังริน
มื้อนี้ตอนนี้
ค่ะ
แล้วก็มื้อนี้ก็ครึ้มหมดมื้อ
ครึ้มหมดมื้อ
แล้วก็ตก เอ้า ตกรินตลอดเด้มื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะคันไปจูดก็สิพอดีล่ะ
ออกไป ออกไปข้างนอกก็ตกตลอดมื้อนี้ท่านผู้ชมฝนนะครับ
ค่ะ เอา แม่หมูจะเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ
เอา
ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ ว่านี่จะเป็นจังได
จะเป็นจังไดพี่น้อง ลองฟังเบิ่ง
แต่ว่าแม่หมูก็ว่าแม่หมูฝันคักอยู่เด้
ฝันคัก
ค่ะ แม่หมูก็ฝันมื้อคืนวันพระนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็ลองเบิ่งเนาะ แม่หมูจะเว้าสู่ฟัง
เอ้า ฝันคืนวันพระแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ แม่นๆ เพราะว่ามื้อนั้นแม่หมูเว้าให้ฟังอยู่ว่าฝันคักว่าซั่น
ค่ะ
เอา ลองฟังสิเป็นจังได
มื้อคืนวันพระนั่นเนาะค่ะ แม่หมูก็บ่ได้คิดอิหยังดอก ก็เลยก็เข้านอนธรรมดานี่ล่ะ ค่ะ บัดนี้ แต่ว่าแม่หมูน่ะฝันพุ้นเป็นบ้านหลังเก่าเด้
บ้านของแม่หมู
บ้านหลังเก่าของแม่หมูแม่นค่ะ
บ้านหลังเก่า
แต่กี้บ้านแม่หมูจะเป็นบ้านสองหลังติดกัน ค่ะ บัดนี้ก็เลยเฮ็ดเป็นหลังเดียว ตอนนี้เฮ็ดเป็นหลังเดียว แต่ว่าพุ้นเห็นเป็นสองหลัง เป็นหลังเก่า ค่ะ
ฝันเห็นเป็นเฮือนหลังเก่า
เป็นเฮือนหลังเก่า แล้วบัดนี้แม่หมูก็เลยนั่งอยู่เฮือนหลังเก่าหลังน้อยนะ ก็เลยได้ยินเสียงคนมาเอิ้น เอิ้นแม่ม แม่มว่าซั่น เอิ้นอยู่สามสี่เทื่อ
เอิ้นชื่อแม่หมู
ค่ะ เอิ้นอยู่สามสี่เทื่อ แม่หมูก็เลยเงือกลงไปเบิ่ง เอ้า เสียงไผคือมาเอิ้น คล้ายๆ เสียง คือเสียงคุ้นๆ ก็เลยส่องลงไปเบิ่ง เห็นแต่อ้ายมา อ้ายแม่หมูมา ค่ะ
ฝันเห็นอ้ายอีกแล้ว
แม่น แต่ว่ามาแบบว่างวดนี้จะมาใส่แต่กางเกง เอาเสื้อพาดบ่า
เสื้อพาดบ่า
แม่น เป็นสไตล์ของเพิ่นเลย เพิ่นมักเอาเสื้อพาดบ่า เพิ่นสิใส่กางเกงเจเจมา มาก็เลยว่า เลยเอิ้น แม่หมูก็เลยว่าแม่นหยังล่ะ ก็เลยถามว่าแม่นหยัง เพิ่นละบ่เว้าอีหยังหลาย เพิ่นละเอากระดาษส่ำฝ่ามือแม่หมูนี่ล่ะมาให้ พับมา ก็เลยเดมาให้แม่หมูว่า อ่ะ ว่าซั่น เว้าก็อาจจะบ่สุภาพเนาะ กูรับประกัน เพิ่นว่าจังซี่ กูรับประกัน
หยิบไอ้กระดาษอยู่ในมือเพิ่นเนี่ย
ก็แม่น เด้ให้แม่หมูนี่ว่า กูรับประกัน ว่าจังซี่ แม่หมูก็
ยื่นให้เด้ นี่คือยื่นให้แม่หมู
ยื่นให้แม่หมูคือว่าบอกว่า
รับประกัน
รับประกัน จ้ะ บัดนี้แม่หมูก็เลยว่า อีหยังคือสิมาว่ารับประกัน รับประกันเลย เว้าคำเดียว แม่หมูก็เลยเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งน่ะ ในกระดาษ เห็นโตสีแดงเลย
อ๋อ พี่น้อง
จ้ะ
อันนี้อ้ายแม่หมู เพิ่นเสียไปจักปีแล้วกับแม่หมู
5 ปี
5 ปีแล้วแต่ว่าแม่หมูนี่เคยไปเบิ่งหมอเบิ่งหมอ
ค่ะ ค่ะ แม่น
หมอเพิ่นว่าจังได
เพิ่นว่า
หมอดู
อ้ายแม่หมูบ่ได้ไปไส
บ่ไปไส
อยู่ในบ้าน
แต่ว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้เพิ่นแล้ว
เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ยอมไป
บ่าวเฒ่าถามนี่ ค่ะ เห็นเพิ่นดูบ่ แต่กี้นี่
ตอนที่บ่ได้ไปเฮ็ดนั่นเห็นดู แต่ว่าจะบ่ได้มาเป็นโต แต่ว่าจะมาเป็นกลิ่น
เป็นกลิ่น
ลางเทื่อก็ได้กลิ่นแบบหอม หอมมาเลย เป็นกลิ่นแป้ง กลิ่นธูป บางเทื่อก็จะเป็นกลิ่นแบบคาวเลือดจังซี้นะ เพราะว่าเพิ่นล้มเนาะ ล้มหัวนอกพื้นนะ ก็เลยแบบว่ามันจะมีเลือดมีหยังนำเนาะ
เพิ่นบ่ไปไส เพิ่นอยู่นั่น
เพิ่นบ่ไปไส เพิ่นวนเวียนอยู่นั่น
เอากลับมาบัดนี้ จ้ะ ยื่นใส่มือให้
แม่น
เพิ่นเขียนใส่กระดาษบ่เป็นตัวสีแดง
แม่น เปิดออกมาเป็นตัวสีแดงเลย
เพิ่นว่ารับประกัน
รับประกัน เพิ่นว่าจังซี่
ตัวใดบัดนี้
14 กับ
14 16
แม่น
เขียนให้สองคู่นี่บ่
สองคู่นี่
ติดกันบ่ หรือ 14 กับ 16
14 ห่างกันกับ 16
เห็นชัดเลย
เห็นชัด แต่ว่าบัดนี้ คือว่าแม่หมูแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งคือว่า คล้ายๆ ว่าก็ขอโทษเนาะ แม่หมูก็เลยจับอัน คือคล้ายๆ ว่ามันมีอีหยังที่มาอยู่หัวโป้
นิ้วหัวโป้
นิ้วหัวโป้เท้าเฮานี่
นิ้วหัวโป้เท้านะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ต้องเว้าสุภาพ แม่หมู ค่ะ เพิ่นก็ย้านมันเว้าบ่สุภาพ
เป็นอยู่ที่หัวแม่เท้านี่นะคะ
หัวนิ้วโป้เท้า
แม่น แม่หมูก็เลยว่า เอ้า แม่นอีหยังมาอยู่หัวโป้จังซี้นะ ก็เลยเอามีดตัดเล็บนี่ มาตัด ตัดหัวนิ้วเท้าเฮานี่ ดึงออกมาเป็นเนื้อ เป็นก้อนเนื้อ เอ้า คือเป็นจังซี่ แม่หมูคิด แม่หมูก็เลยถิ่มลงตะล่างปุกโลด เนื้อน่ะ บาดนี้พอจะดึงออกคือแม่หมูก็ตกใจตื่นเลย
จะบ่เป็นลางบ่
แต่ว่าแม่หมูมั่นใจล่าง เพราะว่าพี่ชายของแม่หมูบอกจะเป็นล่าง
จะเป็นล่าง
ทุกครั้ง
เน้นล่าง
แม่นค่ะ
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้
ค่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ
เพิ่นยื่นให้ เพิ่นว่ารับประกันพร้อม
แม่น รับประกัน เพิ่นว่าจังซี่
เคยถูกนำเพิ่นจักเทื่อบ่ เคยฝันเห็นเคยถูกนำเพิ่นจักเทื่อบ่
แม่หมูเคยถูกนำสองเทื่อ
บ่
แม่น ครั้งแรกที่ตอนฝันเห็นตะกี้อยู่เนาะ ตะกี้ก็คือว่า แม่หมูน่ะ เพิ่นเสียใหม่ๆ เนาะ ค่ะ แม่หมูก็เลยว่า เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บท้อง เพิ่นอยากกินก๋วยเตี๋ยว ที่แรกเนาะ ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้แหน่ ว่าซั่น เพิ่นว่า แม่หมูก็เลยว่า สิไปซื้อไส มันคือสิเพลแล้ว ตอนนี้คือสิบ่ได้ดอก ต้องเป็นมื้อใหม่ บ่ได้ บ่ได้ เจ็บท้องแฮง กินข้าวบ่ได้ กินก๋วยเตี๋ยว แม่หมูก็เลยว่า เออ แม่หมูสิเฮ็ดไปให้ แม่หมูเลยบอกว่าจังซี่ บาดนี้ อย่าลืมเด้อ บัตร ATM นั่นไปกดเอาเงินเด้อไปกดเอาเงินบอกแม่หมูนะ บัดนี้แม่หมูได้ว่าเอ้า บัตร ATM บัตร ATM มันสิมีอิหยังเพราะว่าแม่หมูก็เพิ่งไปเฮ็ดรหัส ATM กับแม่มา
บอก
เป็นเลขตอง7ปรากฏว่า
หลายปีไปเนี่ย
บางเลขออก77บาง 3-4 ปีนะคะ
เคยโดนอยู่เอานะ
บัดนี้เลขก็ออก77ล่าง
เคยถูกน้ำอยู่
แมน
เอาท่านผู้ชมเอ้าแต่ว่างวดนั้นแม่หมูกับว่าสุฟังอยู่ที่ว่าพี่ไส้
ที่ว่าเพิ่น แมนที่เพิ่นมาอีกที่ว่า
ที่กำเงินให้นะ
กำเงินให้นะว่ากำออเดอร์กำออเดอร์นั่นเพิ่นให้85แม่หมูคิดว่าเป็น85เนี่ย85
ไอ
บาทแม่นบ่
งวดนั้นมันออกตัวไหน
มันออก95 ค่ะ
มันออก 95ท่านผู้ชมงวดนั้น
แมนค่ะ งวดนี้จะเป็นยังไงก็ลองเบิ่งนะคะผู้ชมแต่ว่าแม่หมูนี่ จัดหนักไว้แล้ว
เอาโซ่ ให้เพิ่นเอาท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
แม่หมูพาโชคฝันได้พี่น้องเด้อนะครับ14
ค่ะ
16มันมาแม่หมูที่มันเขียนใส่กระดาษให้ตัวสีแดง
แมนค่ะ แต่ว่าแม่หมูจะเน้นล่างด้วยค่ะ
เน้นล่าง
แม่หมูจะเน้นล่าง
หาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะ
แมนค่ะ แมนค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกนี่ส่วนมากจะออกตรงๆเลยนะคะ
ตรงๆเลยและส่วนมาเป็นล่าง
แมน ส่วนมากเป็นล่าง
และแม่หมูมันมั่นใจล่างเพราะว่าตัดเนื้อจากนิ้วหัวแม่โป้โยนลงข้างล่าง
แมน แมนแต่ว่าหัวแม่โป้เท้านี่ก็โกนซื่อมือเลย
นิ้วหัวแม่โป้เท้า โกน
แม่นค่ะ
โอ้จะว่าเป็นศูนย์ข้างหน้าบอกพี่น้อง <laughs> หัวนิ้วโป้เท้านี่โกนเลยเพราะตัดนิ้วออกโยนข้างล่าง
แต่ว่าแม่หมูก็บ่รู้แต่ว่าความ โกนเลย แม่นตัดออกตัดออกกันเนื้ออยู่หัวโป้เท้านี่ก็โยนลงเห็นว่าเอ้าก็เป็นที่ตกใจนะก็เลยโยนลงตารางนะแม่หมูคิดว่าต้องเป็นล่างแล้วแม่หมูก็มั่นใจล่าง
แต่ที่เพิ่น ยื่นให้นี่เพิ่นว่ารับประกันเพิ่นว่าสิบอก
แม่นค่ะ แต่ว่าแม่หมูกับมั่นใจเลยแต่ว่ากับบ่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะค่ะก็ฟังแม่หมูไป เบิ่งก่อนก็ได้ค่ะบ่เป็นหยัง
14กับ16เนาะแม่หมูเนาะ
ค่ะ 14กับ16แต่ว่าก็กลับตัวไว้นำ
เอา ถามมันไงมี
ค่ะ
FC ถามมาอยู่
ว่า
ถามมา หวยซองมือหวยซอง
หวยซอง
อากงเนาะ
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้อากงเพิ่นนัดแล้วค่ะ
พรุ่งนี้ได้อพี่น้องเด้อ เข่า62อยู่เนาะ
เข่า62ค่ะผู้ชม
วิ่ง 2กับ3เด้อพี่น้องเด้อพอดี FC ถามเบาเถามาเพิ่นให้วิ่งมาพร้อมวิ่ง 2กับ3
แมนค่ะ แมนค่ะ กระสมเพิ่นกับอยากเพิ่นอยากลงอยู่เด้บ่าวเฒ่าค่ะ
แล้วก็เข่า 62 26
แมนค่ะ
6เป็น6คู่บนอย่างเดียว
แมนค่ะหกคู่บนอย่างเดียว
โอ้สมเพิ่นอยากให้ลงเนาะเพิ่นมาลงเลยเด้อเพิ่นมา
แมนเพิ่นก็ว่าลง FC ลง FC แน่เพิ่นก็ว่าอยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า
เอา
งวดนี้จะเป็นจังใดก็จังรอมื้ออื่นนะคะแม่หมูก็ตามมาให้คือเก่าค่ะท่านผู้ชม
รอพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้จะลงให้เพราะว่าของเพิ่นกับเขา62
ค่ะ
26เนาะ
ค่ะ
ครับเป็นชุดบนอย่างเดียวกับแมนของเพิ่นอยู่ด้วยพี่น้อง
ค่ะ
พอดีแหละ FC ถามมากก็ได้เอาถามเพื่อเพิ่นทานะครับผมเพิ่นก็จะให้มาเป็นเลขวิ่ง
ค่ะ
คือเก่าแม่นบ่ หกคู่เหมือนเดิม
แม่นค่ะ ให้หกคู่เหมือนเดิม ค่ะ
เอา
เพิ่นก็ว่ารอพรุ่งนี้ ค่ะ
แม่หมูฝันกันนี่แหละ ฝันว่าอ้ายนะครับ เสียชีวิตไป 5 ปีแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ 5 ปีแล้ว
เพิ่นมาเขียนนะครับ ใส่กระดาษก็ยื่นให้แม่หมูว่ารับประกัน
แต่ว่าเพิ่นก็เคยบอกอยู่เด้ อันที่อันร่างทรงเพิ่นทักมา เพิ่นว่า ถ้าแม่หมูอยากได้อีหยังนี่ให้ขอนำพี่ชาย แต่ว่าแม่หมูบ่เคยขอ เพิ่นมาให้เอง มีแต่มาให้เองค่ะ
มีมาให้เอง
ค่ะ แต่ขนาดไปเข้าฝันคนอื่นเขาเจ้ายังว่าอยากได้หยังบอก เพิ่นว่าเพิ่นบ่ต้องการหยัง คันเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นสิบอกน้องเอง
มาบอกน้องสาว
แม่นค่ะ
ท่านผู้ชม
เพิ่นจะเป็นคนแบบนี้ค่ะ
14 กับ 16 เนาะ
14 กับ 16
เอา นะคะ ลองเบิ่งพี่น้อง
แต่ว่าก็อย่าลืมกลับโตนำนะคะ แต่ว่าแม่หมูเน้นล่างเด้อค่ะ 14 กับ 16 แม่หมูเน้นล่างค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าบนแม่หมูก็ติดไว้ แต่ว่าก็กลับตัวนำแค่สองคู่นึงเนาะค่ะ
สองคู่ เอา ผู้ใดมักก็หาจองลอตเตอรี่พี่น้อง ถ้าบ่มักก็เบิ่งไว้นะครับเนาะ ค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วนี่ ฝันคักคือกัน
โอ้ย ผีหน้าตั๋วแม่หมู
เออ เพิ่นว่าจะไปจูด ค่ะ ไอ้กอไผ่ จูดกอไผ่ออก
ว่าแต่เลขออกจนเข้าอ่อน <laughs> เลขออก 78 ว่ามันเลขออก 18 แม่หมูก็ทั้งฮ้องทั้งเต้น โอ้ย
เอานะครับ
คุณผู้ชม เอาแคปหน้าจอเลยค่ะ
14 กับ 16 สองคู่
ค่ะ
ท่านผู้ชม เอาขอบคุณแม่หมู
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณ FC ทุกผู้สุคนนะครับเนาะ
ค่ะ
หวยซองอากงรอพรุ่งนี้ หวยซองบนอย่างเดียว
จ้ะ
เนาะ เอาแม่หมู ขอบคุณแม่หมู
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม